الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم رب زدنا علما نافعا หน้าที่40นับจากข้างหลังมาตัดที่9อ่านตาม Kemudian maka berhadaplah keduanya sewaktu kaum banyaknya ย้อนหลังนิด Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ย้อนหลังนิด ดังนั้นท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า เฮจิบราเอล กลุ่ม inilah umatku ไปเช่นนั้น โอจิบราเอล กลุ่มนี้แหละ คืออุมัตของฉัน กลุ่มนี้แหละคืออุมัตของข้านบีบอกยิบรีลเนี่ยอุมัตของข้าแน่นอนเลยคนนี้แหละ Maka kata Jibril bukannya ไปเช่น bukannya Maka kata Jibril ดังนั้นมาเลกาจิบรออีลก็กล่าวว่า Maka malaikat Jibril ก็ตอบว่า bukannya ไม่ใช่อุมัตของฉัน ไม่ใช่อุมัตของฉัน ยิบรออีลไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่อุมัตของเจ้า ความเป็นนบี อยากที่พบโบเราอย่างแรงนะคนเดินมาในตอนนั้นว่าชาตินกคามาที่คนที่คนที่คนนั้นมาเป็นกลุ่มเป็นตอนไหมอ่ะมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะ น่าเข้ามาสู่ปนังมาชาตินั้นมาคนละทิศคนละทิศกัน นะพอยิบรออีลไม่ใช่อุมัตของเจ้าอุมัต Kemudian maka berhadaplah keduanya sewaktu kaum banyaknya ไปเชียงกลุ่ม banyaknya ไปเชียงกลุ่ม banyaknya หลังจากนั้น ท่านนบีก็ หลังจากนั้น ไหน กลุ่ม banyaknya หลังจากนั้นท่านนบีกับยิบรออีลหลังจากนั้นท่านนบีกับยิบรออีล หลังจากนั้นท่านนบี กับยิบรออีล ก็เข้าไปห้ากลุ่มหนึ่ง ก็เข้าไปห้ากลุ่มหนึ่ง เทมีมาก หลังจากนั้นท่านนบีกับยิบรออีล ก็ข้ามไปห้ากลุ่มหนึ่งที่มีมาก ซึ่งตอนนั้นนั้นมีกลุ่มหนึ่งเดินข้าม มากลุ่มใหญ่เลยแหละซึ่งไปรวมตัวอยู่ในถุงบรรณาชาติซึ่งนบีเห็น นะครับนบีกับมาเลกายิบรออีลก็เดินเข้าไปเลย นะครับที่สังเกตการเลยว่า นี่อุมัรของข้ามาอ่ะ นี่แกติดตามห้านะเห็นไหมอ่ะความเด็กแกเป็นห่วงมู่เราติดสุดๆเลย นี่ความรักของนบีเนี่ยให้กับเราไม่แรงเนี่ยความรัก ยังติดตามห้าอยู่เลยแหละเห็นไหมอ่ะ แต่ถ้านบีไม่ตามห้า ฟาติมาลูกสาวแกนุ้ยไม่เห็นไหมอ่ะนั่นเขาบายแล้วคนเล่านั้นเขาไปอยู่ในห้อง VIP แล้วไปอยู่ในใต้รองของอารัสแล้วใต้รองของ VIP แล้วถึงไอ้โบอุมัรนบีว่านั้นนี่ไล่คนเดียวมันดื้อรั้นอยู่นั้นถึงนบีกลัวอะไรเงี้ยกลัวที่ตกลงนรกแกก็เลยไปตามห้าไปแล้วปรากฏว่าในกลุ่มนึงนะมีอยู่มากมายนบีกับยิบรออีลนั้นเดินเข้าไป Hingga penuh tepi langit. ไปเชื่อม tepi langit ไปเชื่อม tepi langit ล่อนจนนะครับ ล่อน เต็มฟ้าเลยนะครับ ล่อนเต็มข้างฟ้าล่อนเต็มฟ้าเลย ล่อนเต็มฟ้าเลย นะ ล่อนเต็มฟ้าเลยไม่ฟังว่า มีอยู่กลุ่มนึงนั่นหนังอยู่ และหนังก็ลุยมัดเขาเรียกหนังหมากว่าเผื่อนหนังล่อนฟ้าเลยเล่นไงบ้านเราล่อนฟ้าก็ไม่พาว่าฟ้ามันหมากนะ ฟ้ามันหมากสุดหลดตานะกลุ่มนั้นนั่นหนังอยู่เต็มมัดเห็นไหมอ่ะซึ่งนบีก็เข้าไปห้ากลุ่มนั้นเลยหนังล่อนฟ้าเลยหมาก Maka berkata Jibril bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilah umatmu. Pesiam, inilah umatmu. ดังนั้น มาเลกาญิบรออีลก็พูดกับท่านนบี ดังนั้นมาเลกาญิบรออีลก็พูดกับท่านนบี อยู่แรงอยู่ไม่ฟังนี่หูเขาว่า inilah umatmu. ดังนั้น มาเลกาญิบรออีลก็พูดกับท่านนบี นี่แหละคืออุมัต ของท่านนี่แหละคือประชาชนของท่าน นี่แหละคืออุมัตของท่าน ดังนั้นมาเลกาญิบรออีลก็พูดกับท่านนบีนี่แหละคืออุมมะของท่าน ไม่อ่ะ มาเลกาญิบรออีลว่า นี่มันแหละมันแล้วมุฮัมมัด พวกนี้แหละนี่มุฮัมมัดนี่อุมมะของเจ้าเนี่ยกลุ่มนี้โอ้ตกลงว่าพวกเรานี่หมากประชาชาตินะ หมากที่สุดเลยแต่เป็นหนังหลอนหนังเต็มหมดหมากว่าเผื่อนหมากว่าอุมัตอยู่ก่อนพออุมัตอยู่สุดท้ายนี่คืออ่ะเราคนอยู่สุดท้ายเห็นไหมอย่างจะเคยแหละคนอยู่สุดท้ายนี่คือมันต้องมีหมากว่าคนอยู่ก่อนอยู่แล้วซึ่งนบีสั่งเลยนะในกิตาบเลยนะนบีว่าให้เรานั่งสร้างประชาชาติให้มาก คือผมบอกว่าให้เรามีลูกมากๆสักนิดใช่ไหมนบีสั่งอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะนบีว่าแกจะได้ไปโชว์ไงพอไปถึงวันเกียรมาศแกจะได้ไปโชว์ว่าเอ้ยอาดัมนี่แหละนี่แหละนี่แหละประชาชาติของกูนี่ทำไมอ่ะกันลุยมดเนี่ยมากมาย เนี่ยมากมายเห็นไหมอ่ะถึงนั้นแหละนี่ท่านไปเล่นเมืองจีนนะ ค่อยคนได้มีโลกมากนั้นเขาจะให้ต่างเลยนะถึงโบยี่หลาวยี่วานะครับมันพยายามทำลายนั่นย้ายมีโลกมาก นะครับมันพยายามทำลายแล้วนะไม่ให้มีอย่าให้มีเป็นนางคาดไม่ให้เกิดหมากเห็นไหมอ่ะ ซึ่งคนนั้นก็คิดหมากเลยทีนี้พอถ้ามีโลกหมากนี่เดือกลัวที่จนกลัวไม่ได้ทำงานไม่มีเวลา นะครับแท้จริงนะเธอจะมาดีริสกีนั่นมันมาจากเด็กนั่น ริสกีมันมาจากโลกนั่นอัลลอฮฺตะอาลาให้นั่นซึ่งคนเดียวนี้มันไม่พอแต่ห่วงแต่เรื่องทำงานสิ่งเดียวเนี่ยแต่สุด บางคนพ่อแม่เราทำอะไรที่ใครมั่งมีลูก12 คน10 คนนั่นมันคนแต่เล็ก น้อยมากเลยสมัยนี้ไม่เคยมีเลย แต่น้อยๆอย่างน้อยแต่สุดก็มีอยู่2 คน หรือว่าคนเดียว นะสุดๆแล้ว นะครับ บางคนนำดีที่ตายเลยเอาสัตว์หมด <coughs> เห็นไหมเนี่ย ถึงนี้ก็เหมือนกันนบีบอกแล้วว่า แกได้ไปโชว์ประชาชาติของแกในวันเกียรมาศถึงพอเข้าไปถึงกลุ่มนั้นมันยิบเลยว่าฮ่านี่มันแล้ว เนี่ยอุมมะของเจ้าอุมมุฮัมมัดนะครับพวกนี้แล้ว พอนบีได้ยินไปนั้นปั๊บ maka pergilah Nabiullah kepada mereka itu ไปเชื่อม kepada mereka itu มุมินไปเชื่อม kepada mereka itu ไปเชื่อมนั้นนะมุมิน จดไว้ดี ไปเชื่อมนั้นแหละ ได้ยินเลยไหมอ่ะ เดี๋ยวทำหลาย ดังนั้นท่านนบีก็เข้าไปพบพวกเขา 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 Tetapi han sekalian kamu di dalam bumi ini ไปเชื่อม bumi ini ไปเชื่อม bumi ini mukmin ไปเชื่อมนั่น นะ ท่านทั้งหลาย เป็นไงบ้าง ที่อยู่ในแผ่นดินแห่งนี้ ท่านทั้งหลายเป็นไงบ้างที่อยู่ในแผ่นดินแห่งนี้ ท่านทั้งหลายเป็นไงบ้างที่อยู่ในแผ่นดินแห่งนี้ Adakah kamu di dalam kesakitannya ไปเชื่อม kesakitannya di dalam kesakitannya ไปเชื่อมนั้นพวกท่าน เจ็บปวดทรมานบ้างไหม ในที่ความเป็นห่วงพวกท่านเจ็บปวดทรมานบ้างไหม พวกท่านเจ็บปวดทรมานบ้างไหม นะพวกท่านเจ็บปวดทรมานบ้างไหม Maka menangislah sekalian mereka itu. Baca sekalian mereka itu. Baca sekalian mereka itu. ดังนั้น อุมัตของท่าน ประชาชาติของท่านทั้งหมดก็ร้องไห้ ดังนั้นอุมัตของท่านทั้งหมดก็ร้องไห้ ดังนั้นอุมัตของท่านทั้งหมดก็ร้องไห้ นะ พ่อนบีตอนนั้นนบีข้าไปถึงกระทามนบีไปถึงก็เห็นปั๊บความเด็กเกเป็นห่วงเกรอบ่รออยู่ที่ไปพบให้ได้นะครับความเด็กเกเป็นห่วงเกคิดถึงบ่รอนะ พอปรากฏว่าแกไปถึงก็ปั๊บแกถามเลยเมื่อกับบ่รอนั่นเลยเวลานานๆพ่อแม่ได้อยู่ที่บ้านนั้นถึงจากบ่รอมาไล่เดือนนะพอวันอาทิตย์มาเยี่ยมปั๊บนะ หาพ่อแม่จะถามเลย <coughs> ถามต่อรอเลยพันผือมั่งอะโลกอยู่ปอนอ บายดีไหมพันผือ ซึ่งคนที่เป็นโลกนะพอได้ยินคำถามจากพ่อแม่นั้นซึ่งนะครับร้องไห้เลยนะครับไม่ทันได้ตอบมาที่ <laughs> มาเอ้ย มาไม่ไหวเลยตบานดีว่า คิดถึงตัวซับนี่มาเฮ้ยคิดถึงตัวซับ ไม่ไหวเลยมาเอ้ยไม่อยู่เลย <laughs> ร้องไห้ทันทีเห็นไหมอ่ะ ถึงถ้าพ่อแม่อ่อนแออ่ะ <laughs> นะครับ เอาไปลุกไปเก็บผ้าไปอย่าเรียนเลขกันนั่นไปรับบานเห็นดูโลกแต่ถ้าว่าพ่อแม่เข้มแข็งอ่ะอีมาเข้มแข็งอ่ะลูกมาไม่อยู่เลยซอบ้าโลกอดทนไปก่อนอนาคตโลกต้องดีว่านี้เลยวันนี้โลกเพียงอดทนให้มากๆแต่สุดหรอกไม่ต้องลบไปแล้วเดี๋ยว ให้กำลังใจแล้วเดี๋ยวมาซื้อรถตั้งไว้ให้เทบ้านไว้ลูกยกล้อ น่า <laughs> มาไม่ลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องเขียนได้มากไม่ใส่ซอบ้า มาไปก่อนเลยนะ ว้า ดีข่าวนี้ เอากลับไปใหญ่ ข้างนู้นขึ้นรถข้างนี้เอาละช่วยจับกันดีๆ หยิกตามล้างรถ หยิกตามล้างรถทีนี้จับกันหลายมาดีเห็นไหมอ่ะถึงนั้นแหละแต่ดีนะผู้ปกครองไม่ต้องมาเยี่ยมเลยนั่นแหละนะครับปล่อยมันอยู่ปนนั้นแหละใช่ไหมสั้นดานนั้นมีแหละที่ใส่ของคนหมาเอง ยังไงอ่ะหัวเอานึกว่าถึงว่าเห็นหน้าหมาลองเลยถ้าทันทีเลย ทันทีเลยตั้งแต่อยู่ได้ดีๆนี่อยู่พอนอกไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้นใหญ่เห็นนี่อันนี้ก็เรียกเซลล์ตัวนึงที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาระหว่างโลกกับพ่อแม่นะความรักนะครับย้ายมาชนนี่ชอดทันทีเลยพอเห็นนึงก็น้ำตานั้นที่ล้นแหละตั้งแต่หน้าตาไม่เคยตกนะครับอยู่บ่ายๆที่ตายพอเห็นนึง ดอกทันทีเลยยายแต่หมาอย่าได้ถามนะ มันผือมั้งอะลูก ตอนนี้รอ ได้ไง ซึ่งนี่ก็เหมือนกันแหละนบีเรานั้น เกณฑ์นั่นคือจากอุมัรมานานแรกแหละพอมาถึงเห็นปั๊บ ด้วยคำพูดของนบีถามคำเดียวหรอกซึ่งทำให้บรรดาอุมัรนี่ร้องไห้ทั้งกลุ่มเลยนะครับร้องไห้พอเห็นแล้วนบีท่าไปนั้นก็ลึกซึ้งในการแนวความกรุณาของนบีความรักที่มอบให้กับพวกเขานั่นเลยหาซึ่งเรานี่จะไม่ดีเราอยู่ในยุคของนบีอุมัรนบีมุฮัมมัดนี่นะเป็นอุมัรสุดท้ายนั้นเรากำลังพยายามให้ความรักกับท่านให้มากที่สุด อย่าขี้ขานโซลาวาตนั้นอยู่เฉยๆพยายามเอาให้มากๆนั่นแหละหมอความรักเลยไงน่าพอนบีไปเห็นนบีถามนั้นบอกว่าเราร้องไห้นบีว่าพันผือมั่งล่ะโอ้มาของข้าเจ็บปวดตรงไหนมั่งอ่ะ ตอนนี้พวกเจ้าทรมานผือบ้างไหมตอนที่มาจากกูโบนั้นออกมานั้นคือใครมั่งอ่ะได้มาทักมีภาณะใครมั่งอ่ะได้เดินมาอย่างซับอย่างทรมานแกสอบถามไปเรื่อยได้ไหมอ่ะนั่นคือความเป็นห่วงที่นบีห่วงที่สุดนั่นเอ๊ะแต่เรานี่คืออยู่ไม่มีความคิดไม่คิดจะคิดว่างเป็นว่างไกลไม่คิดถึงอาคิเราะห์นะครับไม่ใช่อยู่หน้าแล้วทีนี้ต่อไปไปอยู่ข้างหน้านั่นคือพบเนนะครับ พอเวลาอุมาก็เกร้องให้ทั้งหมดปั๊บ maka menangislah pula Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kasihan pada sekalian mereka itu. Nah, แปลมาถึงกับว่า pada sekalian mereka itu หมายถึงว่า pada sekalian mereka itu และท่านนบีก็ร้องไห้เช่นกัน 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 จากการเป็นห่วง จากการเป็นห่วงใย จากการเป็นห่วงใย และท่านนบีก็ร้องไห้เช่นกัน จากการเป็นห่วงใย รักกับบรรดาอุมัตของท่าน เป็นห่วงใยรักกับบรรดาอุมัตของท่าน นะ จากการเป็นห่วงใยรักกับบรรดาอุมัตของท่าน นี่ไหมอ่ะนบีก็ห่วงเราพอหลังจากนั้นพอให้เราร้องไห้นั้นแกก็ทนไม่ได้นบีก็เลยร้องไห้เช่นกันมันจะกู้หวาเลยว่าเดี๋ยวหมาที่ให้ลูกนั้นพอให้ลูกร้องนั้นตื่นจับไอ้ตั้มหมานะครับไปยบเช็ดน้ำตาอยู่กันแหละ หมาก็ร้องไห้กันแหละ ถ้าว่าบันปื้อมั่งอะลูก อยู่ในนี้บันปื้อมั่งล่ะ กินเอ็มใบดีไหมนะครับ เป็นไงบ้าง นะครับไม่ได้ตอบที่ร้อง ถึงหมาก็ ลูกอย่าร้องเถอะหมาทนไม่ไหวเลยหมาที่ร้องกันดิ <laughs> นะครับ <laughs> อย่าร้องเถอะนะร้องลูกอย่าร้องซอบ้าอดทนลูกนะครับ ร้องพอครั้งนี้หมารับ นะครับหันหลังไงวิ่งเข้าห้องน้ำต้นน้ำตาเป็นหยานมันเลยไปล้างหน้าอยู่แต่นั่นไงพออะไรอ่ะนั่นคือความรักระหว่างนบีกับอุมาตก็เมื่อก็มารักกับโลกนั่นเลยนี่คือความที่สุดเลยซึ่งใครที่ว่าทำในลักษณะตอนนั้นกันได้น้ำตานะอดได้ซอบาได้มากที่สุดหานั่นเลยนั่นข้อแรกคนที่ว่าข้อแรกผู้ที่ว่า อยู่ในซาบิลิลละคนอยู่ในการในบททดสอบอัลลอฮฺตาลา คนนี้ได้ผลบุญยิ่งใหญ่มาก นะคนนี้ได้ผลบุญอันสุดยอดเลยเมื่อกับคุณออกสงครามซาบิลิลละยุคสมัยนบีนั่นเลยเวลาออกไปถึงกลับมาใช่ไหมอ่ะพอไปให้ศัตรูนี่นะครับเข้มแข็ง นะครับโซ่รบนะครับนั่นที่ไม่กลัวซึ่งพวกเรานี่ก็เหมือนกันแหละเรามาอยู่นี่คือมาซ้อมมาฝึกวิชานะครับเทจ้าเอาไปต่อสู้กับโลกดนยาที่กำลังจะมาเป็นกับดักเรา ใช่ไหมอ่ะเราซ้อบ้าอดทน พอวันนี้พอแม่มานั้นอยู่ต่อหน้าเรานั้น เราก็เข้มแข็งนะครับซ้อบ้าอดทนไม่ร้องไห้ไม่นะครับไม่คิดจะลบไปบ้าน นี่ไงคนนี้อยู่ในว่าก็อยู่ในสงครามเลยนะสงครามต่อสู้นั่นเธอเรามาในลักษณะเต็มมาเธอมาห้าเธอวันอาทิตย์นะ กับเธอคุยอยู่นั่นนั่นใช่ตอนมันตอนที่ซ้ำอย่างนั้น นั่นมันเวียนอยู่นั่นเธอจำไม่ดีนะนั่นมันเวียนอยู่มันจะมากระซิบข้างหูเราอีกตัวนึงไปกระซิบข้างหูหมาเรา นะครับมันพยายามเป่าหูอยู่นั่นนี่มันก็ยังเป่าหูเรานะครับไอ้เล่งมันดิพันนี่เราเล่งมันเล่งบอกหมาไงหมดเลยว่าอยู่ปอนอนี่ลำบากปันนั้นปันนี่อยู่ปอนอนี่ไม่นะครับ เล่งให้เลือดสักนิดคล้องฐานนี่เล่งมาดินะครับก็กดเกวะคล้องนิดเดียวเล่งฐานดินะครับซึ่งก็มาเป่าหูหมาเราลาป้าเราลาที่นี่ใช่ไหมอ่ะให้ใจอ่อน ให้สงสารนะครับว่า อัลลอฮ์ดีว่าเลยให้มาอ่ะนั่นเขาเรียกอะไรอ่ะม่านนั้นมันกำลังรุกอยู่เผื่อจะยังให้เรานั้น อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ตาลาอย่าให้ข้าวไกลอัลลอฮ์ตาลานะครับวันไหนที่เราข้าวแขอัลลอฮ์ตาลานั้นมันวิบนั่นมันหวีสุดเสียงเลยแหละมันเลยอยู่ระหว่างว่าวกับอิน มันนุงกูอารัสนะแต่จริงมันตัวกับว่าวงา กับว่าวงา นะเขียนตัวงาลงไปตัวอีนั่นแหละมี3จุดข้างบนนั่นเขาเรียกตัวงา ไปเชื่อมันนุงกูอารัส พระองค์ทรงกล่าวต่อมาลาอิกาต พระองค์ ทรงกล่าวต่อมาลาอิกาต พระองค์ทรงกล่าวต่อมาลาอิกาต พระองค์ทรงกล่าวต่อมาลาอิกาต เทกำลังแบกบัลลังก์ เทกำลังแบกอารัส อารัสนะคือมันเป็นบัลลังก์หนึ่ง ที่ใหญ่นะ เทกำลังแบกอารัส เทกำลังแบกอารัส คือแบกบัลลังก์ไง บัลลังก์ที่ใหญ่นะ นะพระองค์ทรงกล่าวต่อมาลาอิกาเทกำลังแบกอารัส แบกบัลลังก์นะอัลลอฮ์กล่าวมาลาอิกานั้นพออะไรอ่ะวันเกียรมานั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้มาลาอิกาประมาณ8 ถัน นะครับเพื่อจะพาไปตรงไหนอ่ะในวันเกียรมาดูเห็นไหมอ่ะ ให้แบกไปไหนอ่ะ Tanggung oleh kamu akan aras kepada yaumun kiamat ไปเช่น yaumun kiamat ไปเช่น kepada yaumun kiamat kepada yaumun kiamat พวกท่าน จงแบก อารัสนี้ไปวันเกียรมาเถอะ พวกท่านจงแบก อารัสนี้ไปวันเกียรมาเถอะอัลลอฮ์สั่งให้มาเลกาตแบกอารัสนั้นไป นะครับ พวกท่านจงแบกอารัสนี้ไปวันเกียรมาเถอะ พวกท่านจงแบกอารัสนี้ไปวันเกียรมาเถอะ อัลลอฮ์สั่งเลยว่ามาเลกาตเอาแบกผ้าไปเลย ผ้าบัลลังก์นั้นไปวันเกียรมาหาถึงนั้นแล้วครูบอกเลยว่า ในวันเกียรมานั้นมันไม่มีร่มเงาเลยมันไม่มีต้นไม้เลยแล้ว นั่นแหละมันมีเนี่ยร่มเงาอารัสนี่อย่างเดียวบัลลังก์นี่นะ เห็นไหมอ่ะ บัลลังก์อารัสนี่อย่างเดียวนี่อัลลอฮฺตะอาลาใช้แบกผ้าไปซึ่งต่อไปวันเกียรมานั้นคนที่จะได้อยู่ห้อง VIP อยู่ใต้นี่เลยเห็นไหมอยู่ใต้ร่มเงานี่เลย มาเลกากำลังทูลอยู่นะครับ ไม่มีใครสามารถข้าไปได้นอกจากคนที่ว่า อัลลอฮฺตะอาลานะครับช่วยเหลือได้เท่านั้น เข้ามาใต้ร่มเงาอารัสมีไล่กลุ่มไง ในวันเกียรมานั้น ทำเพื่อ Kerana aku hendak menghukumkan antara sekalian hamba-Ku ini ไปชี้ hamba-Ku ini เพื่อข้าจะตัดสินทั้งหมด เพื่อข้าจะตัดสิน ทั้งหมด บรรดา เพื่อข้าจะตัดสินทั้งหมดบรรดาบ่าวของข้าเอง เพื่อข้าจะตัดสิน ทั้งหมด บรรดาบ่าวของข้าเอง เอาเราสั่งให้เบรกบังล่างไปเลยอารัสไปเลย ได้เวลาเลยแกที่ตัดสินเองเลยใช่ไหมอ่ะนะเพื่อข้าจะตัดสินทั้งหมด <coughs> บรรดาบ่าวของข้าเองแต่แกสั่งให้พาไปนั้น เพื่อต้องการอะไรอ่ะเพื่อต้องการจะตัดสิน บรรดาคนที่อยู่ใน ทุ่งประดังมาชาตินั้นนะครับใครไปไหนมาอยู่ตรงไหนนั้นต่อไปก็ได้ไปเห็นในวันนั้นแหละนี่คือสถานที่เราจะไปพบอย่างแน่นอน หากถึงใช้ชีวิตวันนี้นั้นซอบาอดทนนะครับเตรียมพอไว้ดีอิบาดาตอามานนะเพื่อเราจะได้ปลอดภัยในวันนั้น <coughs> จะไปอยู่ใต้อารัสเนี่ยจะบายแต่แสงสุดนะครับมีความสุขความสบายโดยไม่ร้อนในเหมือนคนอื่น เขาหนูอยู่ใต้ดวงอาทิตย์ที่ลำบากเนาะใช่ไหมอ่ะคนที่ไม่อดทนมันก็สะบัดแล้วแหละนะครับมัวอะไรอยู่ไม่โตกมันพี่ข้าว นะครับใช่ไหมนั่นแหละเราต้องใช้ว่าอดทนให้มากที่สุดในการศึกษาเรียนให้มาก พยายามให้ที่สุดเลยเพื่อตัวของเราเองนะแล้วเราจะได้เห็นแน่ สักวันหนึ่ง ไม่อย่างกูยกตัวอย่างเด็กคือในมันไม่เราเข้าไปในถ้ำนั่น นี่เรามาอยู่ในบ่อนอนนี่เมื่อเราอยู่เข้าไปในถ้ำนั่นแหละซึ่งในนั้นนั้นเรามีตั้งเพชรมีตั้งทองตั้งเงินใช่ไหมอ่ะซึ่งเรามาอยู่บ่อนอนนี่เมื่อเรามาวิชาความรู้นะ ถ้าใครเดียวมานั่งแล่อยู่ไม่แคบเก็บไส้เปล่า นะครับคือไม่แคบเรียนชนไฟด้วยความอดทนซอบ้าต้องไม่ท้องนู่นท้องนี่ไม่แคบแปลให้ได้วิชาความรู้ที่มีนั่นไม่แคบเรียนให้จริงจังก็เมื่อก็มานั่งแล่เลย นะครับเมื่อก็เรามานั่งแล่ทองในถ้ำมาเล่นได้เพชรอยู่ นู่นคนอื่นนู่นเขาแคบเก็บไส้เปล่า นะครับแคบออกไส้เปล่าแค่กระเพาออกตัวเดียว พอออกจากถ้ำปั๊บทีนี้เขาก็ได้ไปใช้ได้เอาไปขาย นะครับเนี่ยเราก็เหมือนกันแล้วนี่เรา มานั่งได้เก็บวิชาความรู้ซ้อบ้าอดทนพันผือก็เรียนให้นุกนี่พยายามให้มีความสุขในการเรียนนะครับอย่าไปเอาเรื่องซีเรียสเขียนมาฟังในว่าใจนั้นมันจะอยู่ไม่ติดมันพี่ข้าวนั่นเดี๋ยวจะยกขึ้นไปนู่นยกขึ้นไปนี่นะครับนั่นมานั่นแสดงอะไรเลยนั่นโบ้ไม่เอาไงใช่ไหมอ่ะไม่เอาทองไม่เอาเพชรที่หนังแหล่เผือนเลย นะครับอยู่ไม่ติดไงนะครับ ตั้งแต่มีโอกาสนะพอหลังจากเราออกจากปอนอเราเรียนจบเลยนั้น ถึงถ้าเราไปเรียนเราได้เมียได้ลูกมีวิชาความรู้ได้ซ่อนเผื่อนเห็นไหมอ่ะเราก็ได้ใช้งานได้ก็สร้างคุณก็หยอกหยองเห็นไหมเมื่อกับคุณเข้าทำนะก็ได้เพชรได้ทองเก็บไปเต็มที่ไงพอข้อสอบบ้าอดทนเก็บไปดีๆที่สุดดับให้เรียบร้อยเพื่อจะเอาออกให้ได้ที่สุดนี่ไงนี่เปรียบเทียบให้ฟังว่าเรานั้นคิดเอาเองนะครับส่วนความรู้จะได้ไม่ได้มันอยู่ติดตัวของเราเลยที่พ้นไฟที่เอาสักแค่ไหนนั่นเขาเรียกคนที่คิดตัวเองได้เพื่อหวังอนาคตมากที่สุดนะสบายมากนะในการเรียนวัลลอฮุอาลัมสุปฏิปมาอัลลอฮุตะอาลาวัลลอฮุอาลัมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะศอลาตุวะสสลามุอะลาอัลลอฮุร็อบบิซิดนาอิลมันนาฟิ ซุบฮานะกัลลอฮุบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลอฮุอะสตัฆฟิ วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุลลอฮุอะลามาดะอันดาตาริริสุตูรีอะห์มัดุลฮาดีมุฮัมมัดซอฮิบุลวะจฮิลมุนีรีศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดร็อบบิศ็อลลิอะลัยฮิวะซั